สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทักทายสบายดีเอฟซีสู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้ออกมาเบิ่งงัวเนาะพี่น้อง ก็คืองัวบ่เห็นสองสามโตพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่า <laughs> ไปแตกฝูงกันตอนใดเนาะพี่น้อง คือตอนนี้เห็นอยู่เก้าโตเนาะ ยังอีกสามโต เพราะว่างัว 12 โตเนาะพี่น้อง มีหั้นแม่ลูกตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็ลูกงัวตัวนี้ มันบ่เห็นพี่น้อง เป็นงัวขาวดอก มันแตกฝูงกัน จักไปอยู่ไสแหละพี่น้องเอ้ย บ่เห็น บ่เห็นมานำหมู่นำกองบัด แล้วก็งัวแม่ใหญ่ตัวนั้นเนาะ นั่นแหละ เป็นแผลพี่น้อง แผลในอันนั้นมัน ในก้นมัน บ่อนก้นมัน นอนจอเยอะๆ อยู่ โอ้ย จักสิจับได้หรือบ่พี่น้อง งัวตัวมันฮอดแหซ้ำ จับยาก แต่ว่าป้องเพิ่นเข้ามาในนาเนาะ เข้ามาใน แล้วมาจับแม่ใหญ่ตัวนี้ไว้กับตัวนั้น ผูกไว้บ่ให้มันไปหั้นนะ สิพยายามจับงัวตัวนั้นมาปัวมันหั้นแหละ บาดแผลมัน งัวบ่เห็นสามโตว่าติ สิเสียสิตายเนาะ ข่อย อีกแม่งัวแม่ลูกหั่นข่อยบ่เป็นห่วงปานใดพี่น้อง เพราะว่ามันหากะคลอดลูกใหม่หั้นนะ มันอาจสิไปช้ามาช้ากว่าหมู่เนาะ ลูกมันน้อยหั้นนะ แต่ว่างัวอีกตัวหนึ่งหั่นติ ลูกงัวตัวนี้แหละ จักไปไสพี่น้อง บ่เห็น มาเข้ามาขังกินหญ้า จะมาในได้งัวตัวนี้ โอ้ เห็นบ่ บาดมัน บาดในหีมันนะพี่น้องเอ้ย มันเป็นอีหยังใจมาบาด โอ้ ไข่เฮ็ดอันโตนอยู่ นอนจอโยดบ่ได้ เออ เป็นแต่แนวอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่ได้จอบงัวเนาะ แต่ปล่อยผมก็บ่ได้ไปจอบงัว มีแต่เห็นมันมาแถวนี้แหละ เพราะว่ายามเช้ามันจะมาหากิน มาหากินน้ำแถวนี้เนาะ เพราะว่ามันมีน้ำเด้ ยามแลงนี่แม่นพู้นแหละ ไปนอนตีนภูพู้นเนาะพี่น้อง แต่ว่าสิผูกเพิ่นไว้ก่อน สิผูกแม่ใหญ่หั้นแหละ ผูกสองโต ผูกไว้นอกฮั้วเนาะ เพื่อว่าบ่ให้มันไปไสในช่วงนี้นะ แต่ก็บ่าวดอนสิออกเลาะหางัวอีก งัวตัวสองโตค่ะ หรือสามโตที่มันบ่เห็นนะเนาะ นี่แหละ ตัวนี้แหละมันสิจับยากพี่น้องเอ้ย มันติผู้ เออ บาด โอ้ ปีกายนี่เป็นปากเปื่อยลงเล็บเนาะพี่น้อง ปีกายนี่เป็นเบิดกู้โตงัวข้อย ปีนี้คือสิบ่เป็นเว้ย งัวโตนี้ขนยองอยู่ งัวน้อยโตนี้นี่ บ่ได้ซักบานซักยาให้ มันต้องได้จับซักยาคู่โตเนาะพี่น้อง ยากเด้ จับซักยาก็ได้ มันบ่ให้จับพี่น้อง งัวมันแห่เนาะ โตนี้นี่คุ้นอยู่ งัวโตนั้นนั่นติ โตนี้จับได้เนาะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง หนอนเจาะเยอะๆอยู่ เอาอันนั้น เดี๋ยวสิไปซื้อน้ำส้มสายชูเนาะพี่น้อง แล้วก็เอาอันนั้น เอายามาสีดเนาะ ซื้อยาม่วงมาสีดแผลมันพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิล้างแผลให้เพิ่น ซื้อยาอันนี้มา อันนี้เป็นยาฆ่ามดเนาะ ตำๆๆ แล้วก็ใส่สำลีสิยัดใส่แผลเนาะพี่น้อง เอ้ย หนอนเต็มเยอะๆอยู่พี่น้องเอ้ย จักหลาย ตอนนี้เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ใส่ยาฆ่าหนอนเรียบร้อยเนาะ ก็สิอันนี้ได้ละ เจาะเข้าไปบักเลิกๆ มันนึงพี่น้องเอ้ย หนอนมันเจาะเนาะ จักแม่นถืกอีหยังบาดอีหยัง แต่ว่าเป็นบาด งัวจูนี่ก็บ่แม่น มันสิบ่พาปล่อยมันเนาะพี่น้อง สิผูกมันไว้ก่อน ผูกแม่โตนี้ไว้ เพราะว่าผูกโตเดียว ผูกโตหนึ่งสองโต ซุมฝูงมันก็บ่ไปเนาะพี่น้อง ให้มันหากินแถวนี้ เพราะว่าสิไปเลาะเบิ่งงัวอีกพี่น้องเอ้ย งัวมันบ่เห็นเนาะ สามโตนั่นแหละ เป็นห่วงหั่นก็คืองัวแม่ขาวโตนั้นแหละ งัวน้อย ก็บ่น้อยแล้วเฮ้ย น้องหนึ่งนะ งัวปีหนึ่งเนาะ ปีปลาย แล้วก็มีงัวแม่ลูกอีกคู่หนึ่งที่มันบ่เห็น สามโต เถิกโตนี้ เอ๊ะ โตลูกโตนี้ที่มันออกพี่น้อง เห็นบ่ เฮ็ดมุกๆ เฮ็ดอุดุยอยู่ โอ้ เห็บกินเฮ้ย งาม งัวโตนี้มันให้ลูก นี่ก็ลูกมันนะนี่ เฮ็ดอุดุยอยู่ โอ้ งัวเสียบ่จักพี่น้องเอ้ย มื้อแลงมื้ออื่นจั่งสิไปหาเลาะเบิ่งแถวนั้น เทื่อพ้อเนาะ ตอนนี้ออกมาตามหางัวเนาะพี่น้อง ยังบ่ทันเห็นอยู่พี่น้องเนาะ เอ๊ะ มาแถวตีนภูพี้ เพราะว่ากลุ่มงัวมันอยู่แถวนี้เบิดเนาะพี่น้อง บ่เห็น บ่เห็น เดี๋ยวสิเลาะเบิ่ง โอ้ แถวนั้นก็หลายขนาดงัว ไปอยู่จั่งใดเด้ โอ้ เนาะ บ่เห็นเนาะ แม่ลูกตัวหนึ่ง แล้วก็งัวแม่ขาวตัวหนึ่ง แม่ขาวน้อย บ่น้อยปานใดเด้ ขายก็ได้หลายล้านเติบแล้ว ล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน บ่จัก คันมาขายก็ได้ เดี๋ยวสิเลาะหาเรื่อยๆ พี่น้อง งัวไผได้คุ้นขนาด เห็นคนย่างมาใส่เลยเนาะ <laughs> มันบ่แม่นงัวเฮา <coughs> งัวก็คือจั่งว่าบักหลายๆ มันหนึ่ง จักไปอยู่ไส <coughs> มุ่งหน้าพุ้นแหละ ไปนอนพุ้นนะ แถวตีนภูพุ้นแหละพวกนี้ ยามมื้อเช้าก็ค่อยกินขึ้นไปเนาะ ค่อยกินไปแถวตีนบ้าน ยามมื้อแลงเพิ่นก็ค่อยกิน เมือหานอน บ่เห็น บ่เห็น โอ้ นี่เด้ นี่เด้ เจอแล้ว เจอแล้ว นี่เด้ แม่ลูกเนาะพี่น้อง นี่ นี่แหละ อยู่ คุ้นๆ นี่ลูกมันพี่น้อง เจอได้ แต่ว่างัวขาวนั่นติพี่น้องเอ้ย มันบ่เห็นเนาะ งัวขาวแต่มันแยกหมู่ งัวตัวเดียว นี่ เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง ไปนอนใส่ดิ <coughs> บ่เห็นตัวหนึ่งบาดนี้ ลูกตัวนี้เป็นตัวเถิก <laughs> แนวหน่อยเนาะ พี่น้อง ส่ำกันกับแบะ เห็นตัวหนึ่ง เห็นสองโตนะ คันมันไปแบบแม่ลูกแนวนี้มันก็บ่หาก็ง่ายเลยพี่น้อง คันว่าแบบมันแตกฝูงโตเดียวฮะ <coughs> สมมุติว่างัวน้อยตัวหนึ่งแตกฝูงหั่น หายากโลด อยากเสีย มันอยากหลงไปกับฝูงอื่นเนาะ <coughs> คืองัวแม่ตัวนี้มันยังว่าแบบ มันไปมันก็อยู่แต่แถวนี้หั้นนะ แบบไปบ่ไกล แต่ว่าตัวอื่นหั่นติ ตัวคือตัวมันเสีย จักไปทางไหน แน่ๆ เลยพี่น้อง เห็นแล้วเนาะ สองตัว บ่เห็นตัวหนึ่ง ช่วงแต่กี้หั่น มันบ่ไปนำหมู่ มันไปอยู่นะ งัวขาวตัวนั้น ข้อยก็ป้องเข้าเถียงหั้นแหละ ขังไว้ประมาณคืนหนึ่ง ก็พอดีฝูงมันมา บัดนี้ข้อยก็ปล่อยไปใส่ฝูงอีก มาแตกฝูงอีกเนาะบัดนี้พี่น้อง หรือว่ามันตายบ่ นี่นะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเฮาเลี้ยงงัวส่วนหลายเขาจะมักปล่อยพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายเขาจะปล่อยเนาะ ยามแล้งมา แต่ว่าสองสามมื้อจอบเบิ่ง สองสามมื้อจอบเบิ่งเทื่อหนึ่งเนาะ บ่เห็น บ่เห็นพี่น้องเอ้ย เสียตัวหนึ่งเนาะ บ่เห็น ก็สิพยายามหาแหละเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อ เผื่อว่ามันบ่ทันตาย แต่ว่ามันหลงฝูงเนาะ ไปพี่น้อง บ่าวดอนสิได้ปิดคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้อง พ้อกัน EP หน้า